พี่น้องเอ
มาแล้วครับผ้ม
ย
แทนที่มึงสิอุ่นไว้เนาะหมูเน
ซุปหางวัวครับ
อุ่นเลยพักใจ
าะ มันก็บ่อุ่นไว้ได้บ่อันนี้เขาตักเอามันจะแม่นโอ้ย
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอก มันเปื่อยอยู่แล้วเจ้าบ่ต้องกลัว
อันมันเปื่อยก็เปื่อยอยู่
เปื่อยแล้ว พวกผักใส่มันมันจะเป็นออมอยู่นะ
เอ็มยกกับบ่เอ็ม
ผมมาทันยก
ถ้าใส่ผักใส่
เอายกก่อน
ผมผมเลย
เออทำไม่มี
ซุปหางวัวครับ เดี๋ยวรอ
มีบีงัวบ่
จานถ้วยมาตัก
มีบ่ซั่น
เบิดแต่มื้อวาน
มีบอกว่ากินกำลังกินเหล้าก็บอกว่าหมู่
มาแล้วครับ
ผักใส่ ผักใส่เกียวอ่ะ
ผักมาแก้ว
เออนี่น้ำ
ซุปหางวัว
น้ำเล่นนี่น้ำ
เฮ็ดแบบฉบับอีสานนะครับ แต่รสชาติไม่อีสาน อย่างเดียว
แบบแบบมันมีมันมีหยังกินใหม่ๆอัน ที่เขาล้างออกบ่เบิดไหมเออ
หมดเนาะ
อืม เดี๋ยวมั้งครับ ใครกลัวอันจิ้มเขาเอิ้นนะ อันจิ้มหนังงัวหมู่บ้านนะเว้ย มันบ่ค่อยเปื่อยเนาะปานใดเนาะ
มันกินเป็นหนึ่งอยู่
เออมันยืงดี
หนังมันเขา
มึงได้ข่อยบักเอ็มวะ
หนังมันก็จังซั่นแหละพวกหนังที่เขาต้มขายน่ะ
บักเอ็มบักเอ็มชวนว่างว่าด้วย
ได้มาไว้มือว่านอู้มา คือบ่เห็น
กับติดป้ายนั่นนี่
บอก
ถ้าเจ้าได้อยู่เจ้าได้ต่ออัน อันหนังงัวกับก้อยเนื้อนี่ดิต้องว่า
ก้อย
เป็นมืองับพี่น้อง
หมูสองโล
กล้ามากินเหรอ งักเข้ามา
เอ้ยฟ้านี่ฟ้านี่
มากินมันสิมาบ่
เมีย
เอาหน่อย
เมีย
กินเนี่ยเมียพิษกับบุญนี่
โอ้ย
ตัวหนังเปื่อยดีตัว เนาะ อู้เปื่อยเหี้ยงปวด
ระว่างในที่สอนถึงหัวเปื่อยบ่เปื่อย
เดี๋ยวผมไปเอาซ้อมอีกครับ
มึงเอ็มบอสอนมาอีก
แล้วไปเอาซ้อมอีก
ฝ่า
กำลังสิเข้าปาก
ยืมอันนึง
กำลังกับปาก
ที่เขาฝากไว้
แบบว่าพี่น้อง
อู้เขาอันนี้คุ้มครับว่า อันพักกัดใส่พักใส่ แต่มันยัง อยาก